ท่านนายกท่านปลัดและเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกกับเจ้าหน้าที่ของทั้งอำเภอขุนหาญแหละนะครับประสานงานร่วมกันทั้งเกษตรนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมกัน
ในส่วนของ
บางภาพเราต้องหยุดนิ่งนะเพื่อเก็บภาพนะคุณน้อยนาครับ
เอาเหรอ เอาเหรอ
เมื่อก่อนนี้ก็ท่านสาดอกนะท่านสนอนะวรลักษณ์ก็มาเก็บภาพเราสงสัยจะไปทั่วโลกแล้วล่ะนะครับ
ตอนไหนเนาะนี่
จะดู
ตอนอ้าปากหรือเปล่า
ท่านสนอช่องเจ็ดนะฮะ
โอ้โหสาวๆสวยๆนะคะ
ที่ย่ามาแถลงข่าวพี่น้องคุณหารกับที่บอกฝนตกค่ำไว้แน่หามันสื่นๆแซ่ๆติดเติบติดยางรถเมื่อไหร่ ใช่ไหมครับ
จะได้เกิดความประทับใจ ว่าเราได้มาเยือนขุนหาญแล้วนะคะก็เป็นเมืองต้องบอกว่าเป็นเมืองผลไม้จริงๆนะคะเข้ามานี่ผลไม้มีทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนลองกองนะคะกระท้อน
ก็พูดกันมานานนะครับทานเงาะก็แกะเปลือกออกเราก็ไม่ทิ้ง
แก้วมังกรว่ายังไงคะ
เมล็ด
ไม่ทิ้งเมล็ด
ในมันก็กินนะครับ เอาเขากินมานานแล้วเด้
เอาเหรอ
ครับ
มันเป็นยาเหรอคุณ
โมโหแล้วมันก็แสบไม่ต้องกันนะครับ
โอ้แสบเหรอ
ก็ยำใส่กันเนาะเนื้อบักงอกับในมันก็สิมันๆนะครับยำใส่กันก็บ่ต้องไปค่ายในมันถิ่นนะครับเสียเวลาเนาะนะครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ท่านชูเกียรติโพธิโตครับ ผู้ในการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ครับ และท่านสิริพงษ์อินุรักษ์ครับผู้ในการสำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษครับ
และลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอฉลองเทิดวีรพงษ์นายอำเภอขุนหาญได้กล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่มาร่วมงาน
จังหวัดศรีสะเกษ ท่านเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ ท่านผู้อำนวยการท่องเที่ยว จังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้อำนวยการ ธนาคารเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษท่านนายกองค์การบริหารจังหวัดศรีสะเกษ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมแดงนะครับเรามี 12 ตำบล 145 หมู่บ้าน นะครับ และก็พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็น หมู่บ้านหนึ่งของตำบลพรานนะครับก็อยู่ในตำบลพราน 1,300 ไร่นอกจากนั้นก็กระจัดกระจายอยู่ในอีก 4 ตำบลนะครับผลไม้ที่ขึ้นชื่อนะครับและก็มีคุณภาพ ของอำเภอขุนหาญนะครับก็มี ทุเรียนนะครับเป็นอันดับหนึ่งทุเรียนหมอนทองนะครับ นอกจากนั้นก็มีทุเรียนพันธุ์อื่นนะครับ แต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ มีมังคุดนะครับ มีมังคุด มีลำไย มีลองกอง มีเงาะนะครับ และอีกหลากหลาย ก็สรุปได้ว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ
พื้นที่ตรงนี้
30 ปีก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่พี่น้องเกษตรกรปลูก ถั่วลิสงปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกมันสำปะหลัง นะครับ และก็ ลองผิดลองถูกเรื่อยมานะครับ ก็มาเป็นยางพารา และก็มาเป็นผลไม้ ในที่สุดนะครับ และก็คาดว่านะครับในอนาคตเนี่ยนะครับ พื้นที่ของเราก็น่าจะเต็มไปด้วยผลไม้นะครับ เพราะว่าปลูกแล้ว
ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ได้ผล
ครับ สุดท้ายนะครับขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษ ท่านนายกองค์การบริหารจังหวัดศรีสะเกษท่านเกษตรจังหวัดศรีสะเกษท่านผู้อำนวยการ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรท่านผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยว จังหวัดสุรินทร์ท่านหัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ ที่ได้มา เยี่ยมเยียนพวกเราในครั้งนี้ และก็เราคาดว่า เราจะได้รับคำแนะนำคำชี้แนะที่ดีนะครับ จากกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อที่ยังประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรของเรา อำเภอขุนหาญในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านนายอำเภอฉลองเชิดวีรพงษ์นายอำเภอขุนหาญนะคะที่
และของดีศรีสะเกษ
ได้
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตกลับเรียนว่าวันนี้ ท่านประทีปกิติเลขานะครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเดิมท่านลงคิวท่านอยากจะมาพบกับบรรดาท่านสื่อทุกท่านนะครับแต่เนื่องจากวันนี้ติดภารกิจสำคัญ ท่านผู้ว่าท่านต้องไปรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะครับท่านเสด็จ เปิดงาน To be number one ครบรอบ 12 ปีนะครับแต่ละจังหวัดจะต้องนำผลงานนำไปเสนอที่ Impact เมืองทองนะครับงั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ฝากต้องกราบขออภัยบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนร่วมกัน เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์ของศรีสะเกษเนี่ย ที่ท่านเห็นเหล่านี้เป็นความภาคภูมิใจพอมันออกมาอย่างนี้แล้วเราจะหายเหนื่อยนะครับปีนี้ก็เช่นกัน ผลผลิต คือผลผลิตหลักของเราคือทุเรียนเนี่ยจะออกล่ามาหน่อยเนื่องจากอากาศหนาวเดี๋ยวทางท่านเกษตรจะได้เรียนเราก็ร่วมมือกันหลายฝ่ายนะครับอย่างเดี๋ยวในรายละเอียดนี้จะแต่ละท่านจะได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะอย่างท่านนายกอบจเนี่ย ท่านก็เป็นหน่วยสนับสนุนอย่างที่ว่าเนี่ยท่านนายอำเภอ
มีผลไม้ที่ปลูกได้ที่ประมาณ
ชนิด เรียกว่าที่ประเทศไทยปลูกได้ที่ศรีเกษมีทุกอย่าง นะฮะเพราะฉะนั้นในจำนวนชนิดผลไม้ ประมาณ 100,000 ไร่ใน 15 ชนิดนี้ก็จะมี ผลผลิตแต่ละปีนี้ไม่ต่ำกว่าปีละประมาณ 100,000 ตัน เพราะฉะนั้นมูลค่าที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรปีละประมาณ 2,000 ล้าน
นะครับแต่ เรียนท่านว่า ตลอดเส้นทางของการเดินทาง จนกระทั่งสิ้นการเดินทางนะครับ เราจะมีน้องๆพริตตี้ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คอยบริการท่านตลอด
เรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านวิสิทธิ์ คูรัตนเวช ท่านนายกอบจ.ศรีสะเกษ ท่านนายอำเภอขุนหาญ ท่านเกษตรจังหวัด ท่านผู้การท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ ท่านรองประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านแขกผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชนและ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านครับ ผม นายศรีพงษ์อินุรักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานธกส.
ท่องเที่ยวขึ้นมา
จังหวัดศรีสะเกษ
เรามีร้านอาหารเป็นทั้งร้านอาหารไทยร้านอาหารจีนร้านอาหารฝรั่ง ร้านอาหารท้องถิ่นโดยเฉพาะร้านอาหารท้องถิ่นนะครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่เรียกว่า ผลิตภัณฑ์ชุมชนไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างไม่ว่าจะเป็น
อร่อยมากแล้วก็
หมูหันไม่ว่าจะเป็น
โอ้ ประทับใจมากแล้วก็ยิ่งพอขึ้นมานั่งบนโต๊ะนี้เนี่ยนะครับขอบพระคุณครับจริงๆครับไม่ได้ชมครับ อร่อยจริงๆแล้วก็สั่งลูกน้องซื้อใส่รถไปแล้ว แล้วก็เพราะว่าวันนี้เย็นวันนี้เรามี
ทุเรียนของเงาะของ
ผู้ช่วยผู้อำนวย
ทางภาคตะวันออก หมดแล้ว นะครับวายแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพธรรมชาติอันที่หนึ่งนะครับสินค้าตัวนั้นจะไม่เข้ามาตี
ครับปีนี้มีคณะกรรมการกำหนดราคา
ตามเกรดว่าปีนี้วันนี้ราคาเท่าไหร่ เกรดรองลงมาราคาเท่าไหร่ซึ่งก็จะมีการควบคุมของราคากลางเพราะนั้นก็จะเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพแล้วก็ราคานั้นก็เป็นไปตาม กลไกของตลาดในช่วงนั้นจะไม่มีเหลื่อมล้ำจากข้างนอกหรือถูกกว่าหรือแพงกว่าข้างนอกนะฮะก็จะมีการควบคุมตรงนี้ครับ
ทราบครับ ทางท่านอบจ.การแข่งขันแรลลี่ มีอยู่คนต่างจังหวัดเข้ามาแข่งขันด้วย ครับท่านไม่ได้บอกเส้นทางหรือว่าอะไรให้ จะสามารถบอกเขาได้ในที่สมัคร
ท่องเที่ยวจริงๆแล้วผมว่าผมแถลงไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยว่าจากไหนไปไหนฮะก็คือออกจากวิทยาลัยเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับออกจากวิทยาลัยเกษตรนะครับ ไป จุดสิ้นสุดที่บริเวณด่านถาวรช่องสงำด่านผ่านแดนถาวรช่องสงำนะครับแล้วก็กลับมายัง วิทยาลัยเกษตรมาเพื่อที่จะมอบรางวัล
นี้ทุเรียนกันทะลักขุนหารศรีรัตนะก็เข้าไปที่ตลาดกลางของศรีเกษที่รับประจำอยู่มี
นะครับ
4-5 เจ้าตอนนี้นะฮะที่เป็นเฉพาะของศรีเกษโดยตรงนะฮะ ตอนนี้ก็มีอยู่
ค่ะพัชรพรตรองจิตค่ะ
ครับผม ในช่วงนี้นะครับในนามของสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวสวนของจังหวัดศรีสะเกษมีน้ำใจที่จะมอบให้นักข่าวที่มาร่วมงานสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ ที่มาร่วมงานวันนี้ เรามีน้ำใจที่จะมอบให้ในช่วงนี้นะครับ เอาที่จังหวัดที่ไกลก่อนนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อุบลราชธานีที่มาร่วมงานวันนี้ ด้านลำแรกนะครับ